พื่อนของหนึ่งคือเก้า แต่เพื่อนของสอง
เพื่อนของแปดคือสอง
แปดคือสอง ว้า ไม่ได้แล้ว เพื่อนของสองคือแปด เพื่อนของเจ็ดคือสาม สามคือหนึ่ง
เพื่อนของสาม
ไม่อยากพูดสิ่งใดอ่านอยู่
อ่านให้ถูกสิ เพื่อนของเจ็ดคือ
คือ อันดาบอกว่าให้นาอ่าน
โอเค
เพื่อของสามคือเจ็ด เพื่อของหกคือสี่เพื่อของสี่คือหก เพื่อของห้าคือห้า
อ่ะหุ้นส่วนสิ
เม
อะไร
อันดาจะดูเลย
ดุทำไม
เพราะว่ามีช่วงมาพูดเลยอันดากำลังอ่านหนังสือครูโบอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่านให้แม่ฟังหน่อย
ไม่อยากพูดสิดาอ่านมาฟัง
โอเคไม่พูดแล้ว
เพื่อนของสี่คือหนึ่ง
อืมอันนั้นหุ้นส่วน
เม
ก็อันดาอ่านผิด
เพื่อนของสี่คือหนึ่ง
อืม หุ้นส่วนหรือเปล่า
เม รู้เรื่อง เพื่อนของสี่ มีคำอย่างนี้ จะได้จะพูดไม่ดีเลยนะ
โอเค มันคือหุ้นส่วนอ่ะแม่ไม่พูดละอ่ะโอเคได้อ่านเองเลย
คู่ส่วนของหนึ่ง หนึ่งคือสี่ จะเพื่อของ เม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เม
อะไร
ก็ตอบให้เราหน่อยสิ
อ๋อ หุ้นส่วนของสี่คือหนึ่งหุ้นส่วนของหนึ่งคือสี
ไม่
่
ใช่นี่หนูอ่านไปแล้วไง
อ้าวเหรออ่ะหุ้นส่วนของสามคือ
ส่วนของสาม เมสต็อป
โอเค
สต็อปมือเมาส์
โอเค
เพื่อของสามคือสอง
เพื่อนของสอง
ของสอง เบีย เรารู้เรื่อง Stop your mouth
โอเค
เพื่อของสองคือสาม เพื่อของเก้าคือหนึ่ง
เอออันนั้นคือ
เพื่อน
อ๋อ พากันอ่านผิดอันนี้หุ้นส่วนของสี่คือหนึ่งเอาใหม่
มี
อ่านผิดอ่ะเอาเริ่มใหม่
อุ้ย เดี๋ยวน่าจะไม่รักแม่เลย
โอเคโอเค
คู่ส่วนของสี่คือ
เก่งมาก
คู่ส่วนของหนึ่งไม่ยามพูด
โอเคโอเคโอเค
Stop your mouth
โอเค หุ้นส่วน
มีสต็อปรวมมาบอก มีอันดาอ่านไม่ได้อะ
หุ้นส่วนของสี่คือหนึ่งอ่ะโอเค
สต็อป มัวมาก แม่คะนี่คืออ่านว่าอะไรอะ
หุ้นส่วน
หุ้นส่วนของสี่คือสี่
หุ้นส่วนของสี่คือหนึ่งชี้สิจะได้ไม่หลง
ของหนึ่งคือหนึ่ง หุ้นส่วนของสี่คือหนึ่ง หุ้นส่วนของหนึ่งคือสี่ หุ้นส่วนของสามคือสองหุ้นส่วนของสองคือสาม เพื่อน
อ่า
เพื่อของเก้าคือหนึ่ง เพื่อของหนึ่งคือเก้า เพื่อของแปดคือแปด
หืม
เพื่อของแปดคือสอง เพื่อของสองคือแปด เพื่อของเจ็ดคือสาม เพื่อของสามคือเจ็ด เพื่อของหกคือสี่ เพื่อของสี่คือหกเพื่อของห้าคือห้า
เย้ไฟ
โอเค เก่งมากซับดูยางเก่งมากกูย่ออย่างจะแจกให้รางวัลเลย